อืมมึงแล้ววะ ธรรมชาตินี่เป็นสิ่งสูงสุด สูงสุดเลยเองโอ้ธรรมชาติมันไม่เอาเปรียบมนุษย์มึงเลย ธรรมชาติจะให้ความสุขให้ความทุกข์ให้ความสำเร็จให้ความตาย ไว้ตุกเจอต้านทีมึงเลยมึงเลย ในกระท่อมหลังเล็กๆเด็กว่าแควดร่องคนกับผู้หญิงหนึ่งคน เขาสุขกันเขาบายใจกัน มึงเลยนี่คือธรรมชาติ แล้วธรรมชาตินี่แปลกกันเลยแปลกเปลือเด็กเอ้า มึงเลยแต่ ในทุกสิ่งทุกอย่างความสุขยังเป็นเดือยก้อยกับความสุขยัง ในเดือยก้อยความสุขยังเปลือไอ้ก้อยจนเลยโอ้กันเลย อ่าตามจริงถ้าพวกเคยตีกันเสร็จแล้วตึงเจ้าก้องเคยขาดเดือยก็กันจนกันเรานุกนะนี่กู ไอ้ปันนั้นไม่นุกกันเลย ไอ้นั่นมันธรรมชาติฮะแล้วแต่ก็หัวกับความสุขยังมึงเลย ทำไมลุงเต็งเอ้าให้หัวจนกันเตดาดกับความสุขยังเตดาดน้อยดาดซาพายอะไรเงี้ยหนึ่ง หนังแยมกันแล้วบ้ายใจแยมแยม ปันก้อนเด้งเราหนังแยมแยมไหวไอ้ขึ้นเดียวปืน พอแยมแยมขึ้นเดียวเครือก ข้าวต้มข้าวต้มเพื่อขึ้นเดียวเครือกที่กากี ตื้อใจมือมากัน นั่นขึ้นเปลือกขึ้นดังว่างมือขึ้นมาแต่ดอยเห็นไปได้แยมอยู่ พอขึ้นมาตึงหยุดเจ้าหน้าที่นะเปรี้ยวเป่านกหวีด แล้วแปลกแล้วมนุษย์เราเนี่ยมึงแลเด็กแต่ว่าเขาตั้งอายุแล้ววิ่ง สอยไม่หยุดไม่หยุดดิ ว่าไม่ไปมึงคิดแลว่าไม่ไปไม่ลายโลแก้ว ละเอียดอ๋อลุดเป็นจี้เลยวิ่งกัน วิ่งทำไมลุงนุ้ยไม่ใช่วิ่งทำไมนี่วิ่งให้ปอนนายนี่ ไอ้ตึกเจ้าหน้าที่ก็ว่างไอ้ตังตัวติดนานดูเด็กเออสอยมันไล่คนไม่รู้คนไหนดีไง ให้เราคนไหนดีตึกตะคนปุ่งปองแล้วนะเห็นดูเลย แรกเล่นเดียวแต่เพื่อนแล้วพอเล่นเหนื่อยลงเหนื่อยลงเหนื่อยลงพอนายช่วยติดปลัดปวบ อันนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันแล้วเจ้าหน้าที่กับรัฐนายกับรัฐ นายมันนายนายมือนะอ๋อเออ ลุงนุ้ยเคยครับเคยผมเล่นปอน ไม่โดนจับลุงนุ้ยกูไปเที่ยวกับหลวงมาเคยเล่นย่อมไม่หลงต่อ เจ้าหน้าที่ไม่เห็นแล้วนี่ตึงมากก็มาบาเมีย ก็เห็นก็เอาอยู่แวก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 เอากูในหลงต่อ เล่นไม่หลอกก็ยิกหลอกก็มันกอบหลอกก็เพื่อ แล้วก็จะว่ากันเลยเจ้าหน้าที่ก็จะว่ากันหาผู้ต้องหาที่วิ่งกลับ จึงจานแกลบเร็วนี่มาเอาอยู่แวกแวกกันนึกว่าแล่นนึกว่านึกว่าเตานะวะ ไปคอยแล่เด็กๆตึงแกตกใจก็เอ๊ะว่าเคยเล่นบอบอกกูเอ้ยยิ้มออกคนไงวะ ใช้มาอยู่นี้ครับตามผม ก้อยจ้าแล้วลุงนุ้ยบอกไงบอกมาเจียว แค่ว่าก็เจียวให้ลูกต่อไปเจียวลงปากว่าปากกูบอลเงิน ตกลงอยู่นั้นเจ็ดคืนนอนบ้านมวด นอนบ้านมวดตรงน้อยทีนั้นก็นอนนั้นนะบ้านหลักรอดก็นอนห้องเดียวกับกูติดห้องขังแล้วนะว่ามันนอน มันแปลกันนั้นนะความทุกข์มนุษย์มันอยู่ทุกทีโอ้แล้วจริงกันมึงเลยนี่แต่ว่ามนุษย์ธรรมชาติไม่เป็นตัวแยกพี่เท่งพูดถูกครับเลยมึงเลยเด็กจะไม่เราเล็กๆทำไมลุงเด้งเอ้านี่กบด้านบันซิ่งเล็กๆเด็กๆไว้แล้วเจ้าคนปีนองแหลนยบกันอยู่คนตาเศร้าแหล่หน้ากันเลยอู้กันก็นุกกันตั้งวันนี่รุ่นกูรุ่นมึงนี่แต่ว่ามาเล่นจริงเจ้าก็อยู่นี่ปอนรุ่นเนี่ยเออ พออายุเจ็ดขวบได้ลูกแก้วถอยถอยกันแต่ถ้าพออายุยี่สิบพอสามสิบได้ลูกไอ้ได้ละจังไงว่าลูกแก้วมันเทวะแต่เจ้าว่าเจ้าก็ถอยกันอยู่นั้นโอ้กูยังไม่โตกันนั้น ไอ้ไรวะ เอ็นรัฐบุตรเรียกใบตองเปตองเออเปตองผมใบตอง <laughs> อะไรอะลุงนุ้ยเรียกไม่ถูกว่าเราเรียกไม่เป็น ไปวันนั้นน้องจันวิตรากวักเรือยาที่ควันกูว่ากันทางลาดแม่พี่หนุ่ยก็ฉันบอกแล้วไปซื้อยาสีฟันที่มันเอ่อป้องกันเหงือกบวมอ่ะคมสันบันสิงตอนเล็กๆเหงือกบวมอ่ะอันนี้กับพ่อมาทางลาด เจ้ารานว่าก็ไม่ต่ำใกล้ยาที่ควันเลยบอกเจ้าจำยี่ห้อไม่ได้ไอ้ได้แล้วน้อง ยาสีฟันเบนแดกเออเบนแดกนั่นแหละกูต้องรวยแล่นแดกแต่กูทำไม่ถูก บอกเจ้ารานว่าอ๋อเดี๋ยวป้องกันมรณะ ป้องกันอะไรลุงนุ้ยป้องกันมรณะ อันนี้ก็ว่าไม่มียาที่ควันเด็กที่แล้วไม่ตายกว่ามีนี่ก็จ่ายอยู่นี่เดี๋ยวลืมเอารอดมา ร้านนู้นก็ไม่ป้องกันมรณะ ป้องกันรัมมณะเออรัมมณะแต่นะอย่ามรณะ ไปไม่รอด เออรัมมณะกลัวมรณะ มรณะมันตายแล้วไม่รู้ไอ้มั่วนี่นั่นเนี่ย คนรุ่นเราเราเนี่ยมันเป็นรุ่นนี่ ฮะลุงนุ้ยเดี๋ยวนี้ทองหนึ่งสลึงเท่าไหร่ อ่ะเพราะเห็นมันรวยเลย จำรู้ ลุงนุ้ยไม่ได้เรียนหนังสือเหรอเรียนนะในนั้นเนี่ยแต่ว่ายี่สิบห้าสตางค์เป็นหนึ่งสลึงอย่างเดียว สี่สลึงเป็นหนึ่งบาท สี่บาทเป็นหนึ่งตำลึง สามมัดตำลึงสิบห้าบาทฮะไอ้ร้อยตำลึง อะไรพี่หนุ่ยเดี๋ยวเด็กจำผิดยี่สิบห้าสตางค์เป็นหนึ่งสลึงถูกต้องครับ สี่สลึงหนึ่งบาทตก ยี่สิบบาท เป็นหนึ่งตำลึง ไอ้ไรสี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงเออ สามกำตำลึงไม่ใช่ไอ้ไร ไอ้นั่นมันหยอดตำลึงแล้ว ยี่สิบตำลึง ยี่สิบตำลึงมันรอเองเลยมันมาหน้าบ้านอ่ะอ๋อ อะไรพี่นุ้ยนั่นแหละเดี๋ยวไปรอบได้เลยแต่จริงหนุ่มได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเราบ้านดอนกลางทำไมลงแดงโบนี่เดี๋ยวรัฐก็ไม่ตั้งให้หมดเลย และตั้มอวดรู้ เขาไปอบรมอปปมาแล้วนี่ ผมเคยผ่านเป็นอปปมาแล้ว รัฐว่าอปปนั้นตัวเต็มคืออะไรนายหนูนุ้ย ไอ้ลุงนุ้ยบอกไงอปปตัวเต็มก็คืออบรมสักพักได้เอาปืนนะ อะไรอ่ะแล้วเว้ยก็อบรมปังแล้วก็ให้ปืนมาละ ไม่ตู้กันเลยอปปอบรมสักพักได้เอาปืน <laughs> ลุงนุ้ยนี่เก็บแปลกๆอะไรร้อยเป้ สิบสองนิ้วเป็นหนึ่งคืบเออเก่ง สองคืบหนึ่งศอกเก่งลุงนุ้ยเก่ง สี่ศอกหนึ่งวายี่สิบวาหนึ่งเส้นสี่ร้อยเส้นหนึ่งหยุมอะไรพี่นุ้ยอะไรแล้ว อะไร ไม่ใช่นมจีนนะครับอ้าว สี่ร้อยเส้นไม่ใช่ยุ่ม ขนมจีนที่ไหนอ่ะสี่ร้อยเส้นมันหนึ่งโยชน์เออหนึ่งโยชน์นะหนึ่งโยชน์อะไร มันมั่วนี่ภาษาเราไม่รู้จะมั่วไอ้ตายพูดรู้ งั้นมาเต็งต้นกล้วยพอยืนอยู่ต้นกล้วยปะกอนลมดึงดินเออยวกเนี่ยน้ำจิ้มกล้วยลมเนี่ย เออยวกไหน ก็เรียกอย่างนั้นนะลุงนุ้ยนั่นแหละปิดนี่ รวยนี่มั่วตาย คิดเลยนะจะปอกก้นออกในตาอยากเรือก้นตาโทษ แต่จะปอกก้นออกในรูมูกก้นมูกโทษแล้วก้นออกในเปลือกปากนวดนวดได้ ก้นเปลือกปากนี่ นวดไหนนวดกัน เออ ก้นเปลือกปากพอก้นออกใจกลางโกลโกลเคยก้นก้นกลาง ก้นออกรักแร้ ก้นรักแร้โทษก้นออกออกก้นออกโทษก้นออกเจดื้อก้นดื้อโทษ ไอ้ไรได้โอ้ ไอ้ร้อยงั้นนะเนี่ยจะไม่ตอกแล้วตรงนั้นอะไรลุงนุ้ย ยอดสองนี่มันน่าจะย่อมาจากอะไรลุงเท่ง ยอดโซ่ อย่าสูบ อย่าสูบยอดโซ่อย่าสูบเลยนะไอ้แต่แรงบูบูยัดไส้ ยอดโซ่ยัดไส้อย่าสูบ ไม่ใช่ อ่ะแล้วแต่ใครจะคิดนะฉันถือว่าฉันมอบให้ลูกด้วยความรักไอ้ถือว่านี่คือดวงใจของแม่ ครับแล้วทำไมแม่บอกเราไม่ได้ว่าเราเป็นลูกใครอ่ะสักวันได้รู้เองดีกว่าลูก เออ เออน้อง พันสิงห์แล้วนี่วันนี้สายแล้วเธอไม่ไปเรียนวิชานักดาบเหรอน้อง อ้าวแม่เออผมลืมคุยวันนี้รับพรแม่จนลืมแม่ครับผมมีข่าวดีมาให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดของผมวันนี้แม่จะได้ชื่นใจ ทำไมลูกผมจบวิชาการป้องกันตัววิชาดาบที่ครูดาบสอน แล้วครูดาบได้บอกผมว่าที่ในพระมหานครเทพประธานเขามีการประลองฝีมือแม่ก็จะคัดเลือกอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจพอครูดาบบอกว่าไอ้ผมเนี่ยมาลาแม่เพื่อจะไปต่อสู้เพื่อประลองฝีมือ ที่ไหนลูกในนครเทพประธานแม่ นี่เธอมั่นใจว่าสู้เขาได้เหรอโอ้บายบายเลยนะครับเฮ้เลือดเจือว่าเล่ล้านปันจริงแหมเอ้ยกันนั่นเวลามันหยอกดามันใจมึงเจือไม้เลือดเจือมันควันต่างกลวยกาดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย มันเลือดเจือเพลือโอ้ต่างกลวยแต่กาดมานั้นไม่ใช่ธรรมดาแล้วพอก้นตอกแล้วเอาไปกันก้นมันจะเปียกหมดอืมแล้วแต่เรื่องนะ กำตู้กันกำตู้กันเนี่ย กูเล่นพิษตรงไหน เล่นว่าเลือดเจือเออ น้ำแปลกเปลือกควันดังกลวยกาดเอ้า เดี๋ยวมึงมึงควันปลีกลวยกาดไหมเด็ก ฮะ มึงควันกาดไหมปลีกลวยนั่นกันคนมื่น แม่กูไม่ตั้งอินนั่นแล้วปลีกลวยมันปลีกควันไม่กาดนะลุงเท่งเดี๋ยวแพ้นะ แพ้เปลือละฟันแล้วก็ปอกเข้าไปอีก ปอกไปหาเนื้อในสุดน่ะมันจะเหลือปลีเล็กเท่านิ้วก้อยแล้วลุงเท่งจะฟันไม่ขาดเอาอย่าบอกแดงไงมันจะแหละแต่จริงตายเด็กตายเดี๋ยวโบยตาย แล้วโบถูกจริงนี่ใครลุงนุ้ยเตงแล้วโบยเรื่องเตงอะไม่คนในโลกนี้แม่เจ้าพระคุณเอ้ยแล้วโบนั่นดูนี่ไก่เตง ชาติได้ประเดี๋ยวคนไม่โบกันเนี่ยเจอบัตรจริงจ้าแล้วขึ้นไปรำหิวเอา ที่ไหนเด็กงานจุดจีน ขึ้นไปตึ้งหิวก็รอบไปอยู่พอดีเตงต้องตุกกระบอกลงหัวกวัก ทำไมพี่เตงผมนึกว่าบัตรรำวงนี่รอบละห้าบาทห้าบาท มันจะรู้ว่าจริงจ้านุกก็เพลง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 กวดโซน กูเต้นขึ้นหนุ่งประตุ้งคนเดียวไปตุกกระดำมอกตั้งเขาตาก็กูจักมีเจียงไอ้แตงตำรวจกลุ่มติดลงเลย แล้วไม่รู้ว่าเงี้ยวอ่ะไม่เลยเห็นแต่งตัวเกมแดงคุณก็นั่งรำ ลุงเต้งเห็นชอบทำอะไรผิดเรื่อยแล้วบวชพระตากลัวไอ้จึกกลางจ้าใครอะเจ๋งอะไรทำไมอะลุงนุ้ยอย่าโกรธนะครับลุงลุงลุงนุ้ยเราจริงไหมครับลุงเท่ง เบอร์ได้เบอร์ได้จึกจึกกลางทราบเลยเนี่ยมึงจึกว่าเดือนสิบขึ้นกาวขำมันอยากจะรีบแอดแรมกับหนึ่งเรื่องอะไรลุงนุ้ยก็จะลาดเลย แต่แกบอกกุ้งเจอหนักไอ้หนักก้าไอ้เรือนเติบไหววัดเนี่ยจึงก็บิดลานไปแต่ร้านใกล้นู่นเต็มอยู่ห้าวันกับเม็ดลานกันนาคามยุด นาคายุดตันกลวงนู่นนาคายุดแล้วไม่รู้ปันปลื้อคุณเตงเอเตงก็จำรู้ก็เปิดแล้วจิงจอกตายอยู่ในจวงเตงว่าคนขับตายจะแล้วเว้ย <laughs> จริงลูกเด็ก นี่ว่าคนขับตายจะแล้วเตงว่า ดันกลัวจำปลื้อเตงว่าแต่ว่าคนขับอื่นเลยไอ้เด่นช่วยอ่ะเตงจิบตัวหวังขับไรวันนิดเอาจิงจอกได้ไปจิบตัวใส่เข้าไปไหนอ่ะในหน้ากาเลย แล้วนาฬิกามเดินไหมมีเดินปลื้อได้จิงจอก แล้วก็นี้จันกลัวปันปลื้อคุณเต็งไม่เดินเต็งว่าหน้าว่าโบบันเราไม่ไปกับขี้ว่าอยากอีดันเลยล่ะ จริงเลยครับพี่เต็งเรื่องตั้งห้าปีแล้วมาเล่า โบยตายโบคน จริงเลยเต็ง กูเอ็นมันจริงจอกตายกูนึกว่าอย่างคนขับนั่นแล้วกันจ้ะคนปิดมั่งลุงนุ้ยนี่ไม่เคยผิดพลาดไม่นะลุงจำได้รอบคอบดีนะคนเรารอบคอบนะดีนะ ลุงนุ้ยไม่เคยผิดลุงเด้งอ่ะ เฮ้หลังกันแรงโบลุงนุ้ยมึงกูว่ารถทริปรอก็ถูกไม่หมดไม่มีไม่มี ไม่เคยในชีวิต ไอ้ไรเด้งเราโบ มีจริงไหมครับลุงเด้งไหนลองเล่าสู่กันฟังดิฮ่าไม่ไม่เคยโบเลย แล้วมึงไม่หน่อยติดเสือกว่าใจเพราะว่าแป้งว่าใจใช่แหละดับไม่เป็นป่ากว้างสั้น อ่ะ ให้หน่อยว่าไม่รู้ก็ดับตรงไหนป่ากว้างสั้นพอรุ่งเช้าก็ตึงว่าแล้วกว้างสั้นดับพอแป้งไม่ติดไปด่าจีน ว่ามันปลอม จริงลุงนุ้ยผมเห็นไม่เห็นแจ้งในความดับแล้วงั้นแล้วมึงเลยนะ เชิญครับลุงนุ้ย ลุงไม่มีไรละเนื้อแต่ว่าวันนี้นั่นเป็นวันเกิดลุงจะ มีการอวยพรวันเกิดโดยที่จะ ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงโอ้โห น้องปันสิงห์วันนี้ได้ฟังลุงนุ้ยร้องเพลงกว่าคนตกเหล่าไป เฮ้ยหัวร้องเพลงเก่งอยากขึ้นเกียร์ดิ เราเอากันแต่ว่าน้ำใจนะลุงครับ ลุงนุ้ยร้องเพลงอะไรครับ Happy Birthday ครับอะไรนะ Happy Birthday เพลงอะไรครับลุงนุ้ย Happy Birthday เพลงอะไรครับพี่คมสันฟังไม่ชัดเพลงอะไรลุงนุ้ยพูดช้าๆดิ Happy Birthday อะไรครับลุงเด็กไอ้ไรวะนุ้ย Happy Birthday โปเย่โปเย่ป Happy Birthday เพลงอะไรนะครับพี่หนุ่ย Happy Birthday Happy Birthday ครับโอ้เพลงฝรั่งลูกสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล หกสิบไอ้เลย ไอ้เลย ฮัลโหลยังวะ อะไรอะลุงนุ้ยฮัลโหลหกสิบเลย ฮัลโหลหกสิบ อ่าเชิญครับเชิญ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 ครับลุงนุ้ยขอเชิญรับฟังครับต่อไปนี้นายหนูนุ้ยจะร้องเพลงเบเบแดครับ แอป แอป แอปโอ้อย่าแอปมาแรงอีกก็บัวก็ว่า ทำไมลุงนุ้ยเตียบเชียงไงน้องน้องจันทรายับไปล้างยิดค่ะ ผมเตะไม่กวางเพราะว่า Happy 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 Birthday ผมอยากร้องยาวอ่ะ ลุงเท่งอย่าไปร้องกันดิ Happy Birthday to you จันตาดีเร ตินโนวาเต นามามิหัง ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระกวัน ที่เครื่องยนต์หล่นทะเลอันดามัน ผู้โดยสารนี้ออกไม่ทันทั้งลำจมน้ำตายหายสาบสูญ ตัมมังวุติงกะเรเตอะไรแล้วลุงนี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี่มันสวดมนต์เด็กไอ้ไรเนี่ยมั่วแล้วแล้วกัน จบแล้วจบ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  จบไปแล้วนะครับเป็นประเด็นเด็กครับ